สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะ ตอนเย็นวันจันทร์ตอนเย็นวันจันทร์นะคะ มื้อนี้อากาศร้อนเหลือเกินก็เลยสิกินสลัดกันนะคะสลัดแต่ว่าสิเอากิน chicken salad ใส่ของ แม็กกี้นะคะแต่ว่าจะสิเฮ็ดอบนี่ล่ะค่ะย่าง เดี๋ยวกรรไกร อากาศร้อนนะคะเลยใส่เสื้อจักเซ็กซี่จักหน่อย เห็นขี้โพ เห็นพุงเห็นพุง อันนี้มีขายทั่วไปนะคะอยู่เทสโก้ก็มีเดี๋ยวนี้ง่ายค่ะง่าย เขาก็สิมีถุง นี่นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนี้เพิ่น ตามคำเรียกร้องของพ่อบ้านและลูกบ้านนะคะบ่มักกินอาหารซ้ำกัน สั่งวันก๋วยเตี๋ยวพุ่นเด้บ้านเป็นร้านอาหารพุ่น แบบว่าแต่ละมื้อกะหมายถึงว่าคันเฮ็ดอาหารคันมันเหลือมื้อรุ่นมาก็บ่กินต่อเขาสิเก็บไว้ตู้เย็นซะก่อน มื้อรุ่นมาก็กินอย่างอื่นล่ะมื้อถัดไปเขากินอันเหลือนะเขากินอีกบ่มักกินต่อกันว่าซั่นเถาะ <laughs> บ้านนี้แต่ว่าแม่บ้านเนี่ยกินได้กินอาหารไทยต่อกันได้แต่ว่า พ่อบ้านเปิดว่าซั่นเถาะกินบ่ได้ต่อกันต้องเปลี่ยนสับเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นนำ แต่ว่ามื้อนี้สิ กิน chicken salad เบิดบ้านว่าซั่นเถาะเพราะว่าอากาศมันร้อนมื้อนี้อากาศมันร้อน กะสิมีเนี่ย อุ๊ยตายมันตก อกไก่เฮานะคะก็สิมาใส่ถุงจั่งซี้ ใส่ถุงลงไป4 ชิ้น4คน นี่นะคะ แล้วนี่บ้านนี้เขาก็สิมีเครื่องปรุงอยู่ในถุงนี่ แม่บ้านสูตรแม่บ้านง่ายๆนะคะสูตรประหยัด <laughs> เฮ็ดอะไรง่ายๆแล้วก็ใส่ลงไป เป็นกาลิกนะคะมันบ่เผ็ดเป็นกาลิกเป็นกระเทียม อุ๊ตกอีกแล้วโอ้ยตกดีแท้เนาะ ใส่ละ นี่นะคะเขาก็สิคลุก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 เข้ากันเขาก็สิมีอันนี้คือเข้าเตาอบได้เลยนะคะ มันเป็นถุงที่กันความร้อนได้จังซี่นะ แต่เป็นพลาสติกธรรมดามันใส่เข้าไปบ่ได้นะคะมันสิเปื่อยอันนี้มันสิเป็นธรรมดา เป็นแบบถุงความร้อนจังซี่นะเขาก็สิมีแนว รัดปากถุงนะคะ รัดปากถุง รัดปากถุง แล้วเขาก็คลุกเข้านะคะคลุกเข้า คลุกคลุกคลุก แล้วเราก็สิเข้าไปในเตาอบเฮา เขาก็สิมีวิธีบอกนะคะอยู่ทางหลังว่าไฟแฮงส่ำใดจั่งซี้นะ ไฟแฮงส่ำใด เข้าไปในคุกอันนี้ใส่ละ ไฟแฮงส่ำใดว่าซั่น แก๊สมาร์กตายตัดออกครึ่งหนึ่งมันอยู่ไสล่ะ มันโอ้ย ตัดน้อยๆถิ่มอีก เขาก็ cook ประมาณ 35 ถึง 40 นาทีนะคะ ก็ใส่แก๊ส mark ใดละบ่บอกประมาณแก๊ส mark ไฟจั่งซี้ล่ะ ใส่บ่แฮงจั่งซี้นะ หรือสิใส่ มันก็แล้วแต่คันแค่4ชิ้นนี่ประมาณ 35 ถึง 40 นาทีก็สุกแล้วจั่งซี้นะคัน8ชิ้นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้นะก็แก๊ส mark ไฟไฟอ่อนๆนี่ล่ะ แก๊ส mark นี่เราก็ใส่จั่งซี้นะคะ เรียบร้อย หอมก็หอม แล้วก็สิใส่ เราก็เรียงใส่จั่งซี้เลยนะคะดำจักหน่อยนะคะ ขัดอยู่ขัดอยู่ค่ะ <laughs> มันบ่ออก แล้วเราก็เข้าเตาอบเลยนะคะ อีก 35 นาทีถึง 40 นาทีค่อยมาเบิ่งหน้าตานะคะ ว่าเป็นจั่งใด